สวัสดีค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เมนูตำบักแตง ไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีแมงดา กะ มักสะตอเด้อค่ะมื้อนี้ก็บ่มีผักอีหยังเด้อค่ะเด้อ กะ มื้อนี้มีโปรโมชั่นมานำเสนอเนาะ เนี่ย ซื้อสามแถมหนึ่งเออซื้อสองแถมหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นรองพื้นเด้อค่ะรองพื้น Chanel แล้วนี่เป็นโฟมล้างหน้าหน้าขาวแบบว่าล้างล้างเครื่องสำอางเนาะค่ะเนาะแล้วอันนี้เป็นลิปสติกสองหัวแบบทาแล้วจะเป็นอ่ำๆสินี่อ่ำอึงเนาะค่ะเนาะ ก็ มีโปรโมชั่นมานำเสนอเนาะชุดเนี่ย ขายอยู่ ร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อซื้อสองแถมหนึ่งแถมลิปสติกเนาะ แล้วก็มีลิปสติกเจ้าหญิงเนาะโตใหม่มานำเสนอเด้อ โตใหม่เนาะ เป็นลิปมันเด้อค่ะลิปมันเปลี่ยนสี อันเนี้ยเป็นสีแดงเนาะ อันนี้เป็นสีแดง สีแดง ทาแล้วมันก็สิแบบ บ่แดงแดงชัดเด้อค่ะหมายความว่ามันเป็นลิปมันมันก็สิแบบ แดงแบบเงาเงา งามงามๆเนาะ แล้วก็มี อีกสีหนึ่งสีส้มเนาะ สีส้มมันก็สิบ่ได้ออกสีชัดเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นลิปมันเปลี่ยนสีเนาะเออ สั่งได้เด้อมีของมีของพร้อมส่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> เอามากินกันเลยเนาะไม่เป็นเสียเวลาโอ้ยหิว หมักสตอเม็ดใหญ่ๆ เนี่ย ตำบักแตง แซ่บๆนัวๆเด้อค่ะเด้อตำบักแตงบุกอันใส่ปลาร้านะ อืม อันนี้ก็เป็นแมงดา โอ้ยไข่เต็มท้องเลย <laughs> ดัดปั้นมากอะ กินอิหยังก็บ่ค่อยได้ก็เลยหัวมาพอกันเนาะ แซ่บ ไข่เต็มท้องอยู่ อืม เด้อ กินตำบักแตงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักแตงแตะเช้าเลย สดน้ำ อืม โอ้ย แซ่บ อืม บักสตอ ไส้กรอกอีสานจ้ะ นี่ก็บ่มีผักแล้วจ้ะเด้อ มีแต่หมกสตอ แซ่บคือกัน แมงดา แกะขามันออกซะก่อน บ่ได้อัดคลิปโดนแล้วไปเฮ็ดฟันมาเจ็บ อืม แซ่บ สดน้ำมันก็นะ โอ้ย เอาต่อ อืม หยุดยาวๆเนาะค่ะเนาะ ไปคือสิได้ไปเที่ยวกันเนาะ กลับบ้านกลับซอง แซ่บ นัวนัวว่ะ อืมสดน้ำ อืม แซ่บ <laughs> มาเด้อ ตำบักแตงจ้ะ นัวคัก นัวคักนัวแน่ อืม เจ้าท่านกับแม่ค่ะก็ขอลาเท่านี้แล้วค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยเด้อค่ะ เฮ็ดโดนๆสิเฮ็ดคลิปสักเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็ ลาไปเท่านี้ค่ะแบบเครื่องสำอางอีหยังสิก็สั่งแม่ค้าได้แล้วก็ แม่ค้าก็นำเสื้อเขามาขายนำก็เอา เนี่ย ครั้งที่แล้วก็เอามาลอยโตก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้การสนับสนุน กับแม่ค้า อัน ตาดำๆผู้หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ก็หมดไปแล้ว <laughs> ลอยโตนะคะเดี๋ยวรอรอบใหม่เด้อเดือนหน้าก็เดี๋ยวสิสั่งเขามาอีกเดี๋ยวสิหาแบบว่าแฟชั่นใหม่ๆเครื่องสำอางแบบ คุณภาพดีๆราคาถูกๆมาขายให้กับลูกค้าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ